โรเทสครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะออกไปลาดตระเวนนะครับ ดูแลกันดีๆนะครับ อย่าหนีไปไหนล่ะ ตื่นแล้วนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับผมนายเอตี้ทีวีไฟไหม้นะครับ แล้วก็ยู2ด้วย วันนี้ผมจะมาฆ่าหมาแบบ slow motion นะครับ อีดปัง เห็นไหมครับบอกแล้วหมามันตะ
ทำอะไรกันครับผม เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงหมาพวกคุณทำอะไรกันครับ
ผมไม่ได้ทำอะไรครับผมแค่ได้ยินเสียงหมาอยู่ข้างถนนบ้างครับ
แล้วนี่คอกอะไรครับ
ชิบหายแล้ว
แล้วก็ซากหมาอยู่ในนั้นด้วยครับ
ชิบหายแล้ว
มันคืออะไรครับ
ชิบหายแล้ว
งั้นไปคุยกันที่ห้องสอบปากคำนะครับผม
ครับผมไม่เอา
ไปเลยตามผมเข้ามาเลยครับ
ว่าไม่เอา ครับผม
คุณไปเจอหมาอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ข้างถนนครับผม
แล้วคุณจับหมามาทำไมครับ
ทำ YouTube ครับมันได้หลักล้านดีครับผม
แต่คุณรู้ไหมครับว่ามันติดข้อหาอะไรครับ
ทำไมไอ้ฝรั่งนั่นมันทำเหรียญรถไฟได้วะ ผม
ตอนนั้นคุณทำอะไร
หมาของใครวะเนี่ย เอาละกัน เฮ้ยแกจะไปไหนจะตัว นี่แกของฉันแล้วไปละ
นั้นครับ
ผมยิงมันครับผม ยอดวิวเป็น10 ล้านเลยครับ
แล้วคุณรู้ไหมครับว่าถ้าฆ่าหมามันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
โดนทั้งจับทั้งปรับแล้วก็ติดคุก2 ปี
โอ้ยครับ ถ้าคุณรู้คุณก็ต้องทำนะครับ
ครับผม
ตามผมมาครับ ทุกคนครับมีนักโทษใหม่มาครับ
อืม อะไรวะ อืมใครอีก
ตามผมมาเลยนะครับ
เอา อะไรวะ ต้องโทษใหม่
ครับผมตามมาครับ
อะไรเสียงดังจังพี่
โอ้ย
นี่ครับ ห้องนี้ครับ
เฮ้ย
ครับผม
ใครวะเนี่ย
เข้าไปเลยครับ
เอ้ยสวัสดี
เอ้ย
สวัสดี
มีปัญหาข้างในอ่ะชื่ออะไรชื่ออะไรครับชื่ออะไร
มีครับ ชื่อดีมครับ
เฮ้ยนาย
อายุ
ฮะ
โหลดโปรแกรมหรือยัง
โหลดอะไรครับ
หลุดโปรแกรมหรือยัง
โปรแกรมมา
เราเล่นเราเล่น
อายุเท่าไหร่ครับ
20
โอ้โห เยอะกว่าผมอีกพี่ผมเรียกพี่
ฮะ
โอเคผมเรียกว่าพี่
กินกระดูกมาแป๊บ
คุณล่ะคุณพี่เลือกเขาว่าพี่หรือเพื่อน
อะไรก็ได้เรียกดีมก็ได้
ผมก็เลือกไอดีมก็ได้
หืม
พูดเล่นพูดเล่นผมเรียกพี่ทั้งสองคนเลยนะเนี่ยพี่แล้วก็พี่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 เลยนะ
อืม อืม
ทุกคนนอนได้แล้ว
อืม
พรุ่งนี้จะไปทำงานสายนะ
โอเคครับ
ครับผม
นี่ครับนอน
นี่ครับ
ไปนอนร้อยฝ่า
เช้าหรือยังวะเนี่ย
สวัสดีพี่อรุณสวัสดิ์พี่อรุณสวัสดิ์
ง่วงแล้วครับตื่นได้แล้วครับ ตื่นได้แล้ว
ล้างหน้าก่อน เยี่ยวก่อน
ตื่นได้แล้วครับ
ผมตื่นแล้วครับ
โอเคครับ
โอ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย
อรุณสวัสดิ์
มุนสวัสดิ์
ขอบคุณครับ
เอ้ยนักโทษใหม่เป็นไง
เออก็ดีนะ
รู้จักชื่อกันแล้วเหรอครับ
เฮ้ย ทำไมปรับตัวง่ายยังวะ ไม่เหมือนฉันเลยนะ ที่นี่มันอยู่ยาก
จริงเหรอ
ใช่ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยฉันก็โดนจับแล้ว
อืมโดนสายร้ายเหรอ
ว้าว
ออกมาสิครับ
ว่าไงครับคุณตำรวจ
ต่อแถวกันครับ
โอเคครับ
โอเคครับต่อแถวแล้วครับ
ตามผมมาเลยครับ
ครับผม
ต่อแถวแล้วครับ
วันนี้ทำงานอะไรครับ
วันนี้ เก็บเกี่ยวผลผลิตครับ
โอเคครับ
ว้าวอ้อยใหญ่เลยเว้ย
นะครับ เก็บเกี่ยวไม้ไผ่เลยครับ
โอ้ไม้ไผ่
ไม่ไผ่อะไรอ้อย
ไม้ไผ่อะไร ข้าวผมโตแล้วนะ
โอเคครับ
เก็บอ้อยก่อน
เฮ้ย คุณแกะน่ารักจังเลย ว้าว
เอามันไปเข้าคุกด้วยสิ
เอาไปทำไมครับ
แกะตัวนี้น่ารักจังเลย
รวดเร็วมาก
เอาไปก่อนเจ้าแกะ ต้องใช้อุปกรณ์ไหมครับคุณตำรวจ
ใช้อยู่ครับ
โอเคครับ
ชึบโอ้โหได้ตั้ง62อ้อย
อุปกรณ์
ต่อไปใช้อะไรขุดพี่ใช้อะไรเกี่ยวเคี่ยวเหรอครับ
เคียวอะไรไม่มีเคียวนะ
ใช่ครับ
มีแต่ไม่ใช่เหรอ
มีแต่จอบ
เอาไปขุดหัวแครอทดีกว่า
ว้าว
ขุด
คุณตำรวจครับไม่ได้ปลูกหัวไชเท้าหรอครับ
ไม่ได้ปลูกครับ
มันขาดตลาดนะครับช่วงเนี้ยทำไมไม่ปลูก
คงเป็นเพราะเศรษฐกิจไม่ดีเพราะใครก็ไม่รู้ไม่ใช่ไหมครับคุณตำรวจ
ใช่เขาน่าจะลาออกใช่ไหม
ใช่ครับ
เขาชื่อว่าอาดิตบาครับ
พี่
พลเอกประยุทธ์จัน
จันจันทรา
ทรา
จันอังคารนะครับ
ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทรา
อ๋อครับ
นี่ครับ เสร็จแล้วเอาไปเก็บนะครับ
ผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าเขาเรียนขนาดนี้ครับ
ขนาดนี้เลย
พรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์จันทราจะมาเยี่ยมชมคุกของเรานะครับ
เสร็จแล้ว เหลือมันฝรั่ง
อุ้ย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยพลเอกประยุทธ์จันทรา
อ้ายเกิน โอ้ขอโทษครับขอโทษ
โอ้พระเจ้า
ขอโทษครับพลเอกประยุทธ์จันทรา
โอ้พระเจ้า
ก็จะมายังไงวะนี่
โอ้พระเจ้า
คืนด้วยนะครับ
โอเคครับ
ผมไม่ปลูกครับ ผมไม่ปลูกครับไม่ได้ครับผมไม่ปลูกครับ
โอ้ยอย่าเลียนเสียงสิ แล้วถ้าเขาอยู่ใกล้ๆเราเขาอาจจะเรียกทหารมาฆ่าเราก็ได้นะ
ใช่
ทำไม
เดี๋ยวก็ เรือดำน้ำมุดดินมาช่วยเราเนี่ย
มุดดิน
โอ้โห หามากนะครับวันนี้เนี่ย ไม่เหมือนวันก่อนๆเศร้าก็เศร้าไอ้บ้าเอ้ย
ผมจะปรับตัวได้แล้วสินะ
ใช่ฮาเลยครับ วันเนี้ย
รีบทำนะครับได้ไปกินข้าว
โอเครีบอยู่ครับ เฮ้ยคุณตำรวจนี่มันอะไรนะครับเนี่ย ครับ
มันฝรั่งเน่าครับ
มันฝรั่ง อ๋อคุณตำรวจเอาไปเลยครับผมไม่เอา
มันเป็นมันฝรั่งที่มีวัชพืชกินครับ
คุณตำรวจครับมาเอาผลผลิตครับ
วัชพืชกินหรือวัชสัตว์กิน
หัวไชเท้าไว้ที่ไหนครับ
นี่ครับผลผลิต ไม่ใช่หัวไชเท้านั่นน่ะ
มันบีทรูท
นั่นมันคือบีทรูท
นะครับ
บีบตูดนั่นน่ะ
เอาให้คุณตำรวจนะ
โอเค ตำรวจ
ครับผม
ตำรวจอะไรวะ
ครับ
เสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้วครับ
ผมยังไม่เสร็จนะผมทำสองแปลง
ดีครับ
รีบทำดิ
นะ
ไม่ทำช่วยเพื่อนเหรอครับ
จอดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมจะช่วยอยู่ครับ
ไม่ต้องช่วยก็ได้ครับผมทำคนเดียวได้ครับ
คุณตำรวจครับผมอยากเข้าไปเข้าห้องน้ำครับ อยากไปล้างตัวได้ไหมครับคุณตำรวจ
โอเคครับ ได้ครับ
ไม่ได้ด้วย
โอ้คุณทำไม
ว้าว
ผม คุณตำรวจครับ
ครับผม
ผมไม่แหกหรอกนะครับผมไม่ใช่คนอย่างแบบนั้น
โอเคครับ
อุ้ยแช่
รีบปลูกนะครับ
ว้าว อาบน้ำดีกว่า เสื้อเปียกด้วย อีกเดียวก็แห้งหรอก อุ้ยหนาวยังเลย
เสร็จแล้วเหรอครับ
เอ้ยเสร็จแล้วล่ะ
ผมยังไม่เสร็จครับผมเก็บแครอทก่อน
โอเคครับ ใครจะไปอาบน้ำก็ไปนะครับผม
แล้วผมจะไปผมไป
ผมไป
ผมเหนียวตัวครับ
นี่ครับคุณจะไปไหนครับ
ปั้นตัว คุกเรามีกฎใหม่นะครับ ให้อาบน้ำวัน
วันละ1 นาที
2 วันอาบครั้งหนึ่ง
เหม็น
โอเค1 2 3 action
โทษครับคุกเรามีกฎหมายนะครับ
ครับ
กฎหมายอะไรครับ
กดอะไรครับ
เราต้องอาบน้ำหนึ่งครั้งภายใน2 วันครับ2 วันอาบน้ำหนึ่งครั้งครับ
คุณตำรวจครับคุณตำรวจครับ
โอเคครับ
วันละหนึ่ง
ทำไมเมื่อวานเนี่ยคุณตำรวจบอกว่าจะเข้มงวดกว่าเดิมครับ
แต่วันนี้ผมลดให้ครับเพราะมีนักโทษใหม่มาครับ
อ๋อครับ
ว้าว
มีเพื่อนเยอะใช่ไหม
อยู่กันแค่บริ
ใช่ครับ
เอ้ย
ดาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จ่าพุทธเหรอครับ
จ่าพุทธไปไหนวะ
จ่าพุทธป่วยครับจ่าพุทธอยู่ในห้องครับ
ผมนึกว่าเขาอู้งาน
เห็นเขากินโดนัทเลยตอนนั้นน่ะ
เขากินโดนัท
ไปครับใครจะไปอาบน้ำก็ไปครับ
ผมไปก่อนครับ
โอ้ยครับไปเลยครับ
ว้าว คุณตำรวจครับ
ครับผม
ข้างบนนั้นมันคืออะไรครับ
มันคือลานประหารครับ
และอุ้ย
โอ้
เราเดินผ่านตลอดเลยนี่ต้นไม้
ต้นไม้
ใช่
อันนั้นต้นไม้อะไรครับ
มันเป็นต้นไม้พันปีครับที่มาพร้อมกับภูเขานี้เลยครับภูเขา
สูง ว้าว
โอ้โห
ประหารเลยครับ
สูง60 เมตรเลย
นี่ผมขอไปดูได้ไหมครับ
กี่เมตรครับคุณตำรวจ
ได้ครับ มันสูง 60 เมตรครับ
เฮ้ย
โอ้
พี่มาดูพี่มาดู
โห
ขึ้นไปดูครับ
ไม่
น่ากลัวไหม พี่ดีมขึ้นไปทำไม
เฮ้ยคุณตำรวจคุณตำรวจ
ครับผม
ผมเห็นแต่
อย่าไป เอ้ามันไปขึ้นไปได้แล้วเหรอเขาปิดไว้เหรอครับ
ผมเห็นแต่
ใช่ครับปิดไว้ครับ
ผมเห็นแต่กระดูก
อ๋อ
มันจะตกลงไปในนี้นะครับ
หัวคน ผมเห็นแต่กระดูกหัวคนครับ
อุ้ยหัวคนไว้
ว่า ไปวิ่ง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 
โอ้ย เฮ้ยฝนตกครับฝนตกคุณตำรวจฝนตก
วิ่ง
รีบไปกินข้าวครับรีบไปห้องกินข้าวครับ
อย่าเพิ่งผมยังไม่อาบน้ำเลยผมยังไม่อาบน้ำเลย
ต่อแถวไหมครับต่อแถว ต่อแถวไหม
ไม่ต้องต่อเลยครับรีบไปครับ
ยังไม่อาบน้ำผมขออาบน้ำก่อน
โอเคครับโอเคครับรีบไป
ไปแล้วไปแล้ว
อัด ปั้นต่อแถวไหมครับ พวกเขาต้องมีระเบียบ
เออ
1 2 3 action อุ้ยหนาว
รีบเถอะวะ ต่อแถวครับต่อแถวครับ
หลบฝนก่อน
ครับผม
ออกกันเลยออกกันเลยดิม
โอเคครับมาเลยครับรีบๆมาครับ
พี่
อะไร
กระทืบตำรวจไหม
เราถูกตำรวจเลยนะ
รีบเลยครับรีบๆเลยครับ
พูดเองพูดเลยนะ
เขา มีปืนช็อตไฟฟ้านะ
ผม
เดี๋ยวผมมี
เรา
ไม่เอาละ
จอบนะ
อาจจะเป็นอัมพาตก็ได้นะ
ไม่ผมไม่คิดว่าไม่กลัว
เร็วๆหน่อยครับเร็วๆหน่อยครับ
ออกก่อนเลยออกก่อนเลย
โอเคครับ
นี่ครับตามผมมานะครับรีบๆวิ่งมานะครับไปก่อนก็ได้ครับใครรู้ทางครับไปก่อนครับ
ก่อนเลย
อุ้ย
ใครจำได้
ดีมนายเพิ่งมาใหม่ไม่ใช่เหรอ
รีบวิ่งไปครับรีบวิ่งไปครับรีบวิ่งไปครับ
พี่รู้ทางเลยนะครับ
ฝนตกครับเดี๋ยวตก
อุ้ย
ไม่รู้
ได้ครับ
วิ่ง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 ไม่มีร่มให้ด้วยนะ
คุกนี่น่าจะทำล่มไว้นะ
ใช่ครับ อุ้ยฝนไม่ตกแล้ว
เฮ้ยเอ้าฝนทำไมหยุดตกเร็วจังวะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
มันน่าจะ
อุ้ยดีมนายรู้ที่เลยเหรอ
เอ้าเขาเห็นเราลงมาแล้วเขาก็น่าจะไปทางนี้เขาอาจจะคิดแบบนี้นะพี่
ไม่
อย่าวิ่งสิ
ผมรีบครับผมหิวเอ้า
เอา
อุ้ยหนาวจังวะ
วันนี้แม่ครัวไปไหนเนี่ย
เอาโทษที
ตีผมทำไม
โทษที
อ้าวยังไม่มีแม่ครัวไม่ใช่เหรอครับ
จะปิดประตู
เอ้า แม่ครัวไม่มีเหรอครับพวกเนี้ย
เอ้ามีแล้วไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวผม
อ๋ อสงสัยเข้าไปหยุดงานใช่ไหม
ใช่ครับวันนี้หยุดงานครับ
คุณตำรวจพุทธบอกว่าจะทำลงจะทำที่ดูหนังใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมวันนี้จะทำเลยครับ
ทำไมไม่ทำ
ว้าว
แต่ว่าเขาป่วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผม ผมไปเรียก
มาต่อแถวก่อนมาต่อแถวก่อน
ผมไปเรียกเอาได้ไหมเนี่ยครับ
มาเลือกเอาเลยก็ได้ครับ
ไปต่อแถวก่อน
มาเลือกเอาครับไปเลือกเอา
มา
งั้นก็ไปเลยครับ เลือกเอา
เดี๋ยวผมขอ
ไปเลือกเอาเลยครับ
ปรับปรุงตรงนี้หน่อยนะครับคุณตำรวจ
ในตู้เย็นมีอะไรบ้างวะ
นะครับ
เดี๋ยวนักโทษมันไม่มีระเบียบ
ในตู้เย็นไม่มีอะไรกินเลย
โอเคครับผม
เอ้า
เดี๋ยวผมจะติดป้อมตรงนี้ไว้เลย
ไม่มีอะไร มีแต่ทาน
เดี๋ยวอาหารครับ
ว้าวคุกกี้
สู้เขาไปฮัจะแตกอีหยัง
อ๋อไอ้เบิ้งของไม่ตูน้องปั้น
เอ้า มันก็ใส่ได้เด้ล่ะ
ก็ไอ้ดิมเพิ่งโยนมา
แม่งจังสิเขาไปเฮ็ดหยัง
เฮ้ยเดี๋ยวขอไปทางขยะแป๊บนึง อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอา
แป๊บนึงแป๊บนึงอยู่ทางขยะเก็บของรวมมิตร นี่ทิ้งไป
เออ
ทิ้งไป
มา
มันนี่วะ เออ
ได้ดีเหมือนกันพังลายเกิน
ปั้นไอแบงค์มาแล้วปั้นตัวโยนในไอเดอร์คุกกี้นะ ไอแบงค์ว่า3ชิ้นพอ
เป็นยังไง เออ
เอาไปแล้วก็
นี
เอาโยนในไอโยนในไอโยนในไอ
่
อีกอันหนึ่ง นี่ให้อีก
มา
ใครจะเอาอะไรครับ
มันนี้บ่ต้องเฮ็ดหม้องนั้นบ่ต้องเฮ็ดมันเป็นทางเขานักโทษบ่มีระเบียบ นี่
เพราะมันบ่ตรงกัน
หนึ่งสองสาม action อุ้ยเข้าแถวตรงนี้
คุณตำรวจครับ
ครับผม เข้าแถวกันครับเข้าแถวนับครับ
ผมขอ KFC 1อันแล้วก็ไก่1อันแล้วก็น้ำโค้ก1อันครับผม
อ่ะ KFC ไม่มีน้ำโค้กครับ
มีแต่ไก่ครับผม
เออ น้ำเปล่าครับ แล้วก็ไก่1อันด้วยครับไก่น่อง
ผมขอน้ำเปล่าแล้วก็คุกกี้3อันครับ
ไก่
ผมขอขนมปังแล้วก็
ขอทีละคนได้ไหมครับไก่หนึ่งชิ้นใช่ไหมครับโอเคครับนี่ครับไก่หนึ่งชิ้น
แบบ
ครับผม
นี่อยู่นี่อยู่นี่มาเอามาเอามา
เดี๋ยวผมเอาน้ำให้ครับ
ดีมมานี่อยู่นี่
ผมขอคุกกี้3อันแล้วก็
อย่าลัดคิวดิ
ครับ
น้ำเปล่า
น้ำหนึ่งขวดครับ
เอา 1ขวด
อย่าลัดดิอย่าลัด
เดี๋ยวครับอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งครับให้น้ำก่อนครับใครยังไม่ได้น้ำมา
ว้าวน้ำ
ผมครับผมขอน้ำเขียวได้ไหมโอ้ผมขอนมก็ได้ครับ
เอากับผมนะครับ นมโอเคครับนี่ครับ
ผมชอบกินนม โอ้ครับ
ผมขอคุกกี้3ชิ้นครับ
คุกกี้3ชิ้นได้เลยครับนี่ครับ
อู้ขอบคุณครับ
ขนมปัง ขนมปัง เท่าไหร่ก็เอามาเลยครับผมหิวแล้วตอนนี้ผมจะเอาไปจุ่มนมกินครับ
โอเคครับ ผมให้2ชิ้นนะครับ
พี่อร่อยมาก
โอเคครับ
พี่มันไม่เอาคุกกี้อ่ะอร่อยมากนะ
ไม่เป็นไรหรอก นี่มัน MR พาแจ๊บเหรอ
รีบกินนะครับเดี๋ยวจะไม่ได้ออกกำลังกาย
คุณตำรวจครับตรงนี้มัน
พี่ดิมขอชิมหน่อย
คือที่ตักน้ำกินใช่ไหมครับ
อร่อย
ใช่ครับ
เอ้ยน้ำมันไก่เรา
ผมกินไปแล้ว
อ้าวหมดละ
เดี๋ยวก่อน
ตำรวจครับน้ำครับตำรวจ
พี่ครับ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 
น้ำทำไมไม่ไปตักเอาครับ
อะไร
กระทืบมันไหมครับ
เขามีปืนช็อตไฟฟ้านะ
กระซิบอะไรนะครับ
ไม่เอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้วไม่มีอะไรครับผม คุณตำรวจครับผมลืมเก็บเคียวครับเอาไปครับ
ครับ
มันไม่ใช่เคียวมันคือจอบ
มันเหมือนเคียวครับรูปร่างมันดูดิ
มันไม่ใช่เคียว
มันเป็นจอบเหล็กใช่ไหม ขอทิ้งเศษขยะโอ้ผมไม่อิ่มอ่ะผมกินน้ำก่อน
ทิ้งเศษอาหาร
เออ
เศษอาหารมันทำไมเยอะจังครับคุณตำรวจ
เออ
เศษอาหาร
ทำไมไม่เอาไปทิ้งอ่ะ
รีไซเคิล
เดี๋ยวผมจะเอาไปทิ้งที่
รถขยะยังไม่มาใช่ไหมคุณตำรวจ ไม่ใช่หรอครับไม่ใช่หรอครับ
เข้ามาเลยครับ
ต่อแถวไหมครับ
ต่อแถวครับ
โอเคพี่ออกก่อนนะ
อย่าพึ่งครับอย่าพึ่งไปครับอย่าพึ่งไปครับ
โอเค
ทำไมอ่ะ
ผมไปก่อนแล้วนะคุณตำรวจไป
มีคนไม่อยู่ครับโอเคครับไปเลยครับไปเลยครับ
นี่มันจะแหกแล้วพี่
อ้าวไปหมดยังนะครับโอเคครับรีบไปครับ
อย่าวิ่งสิ เดี๋ยวคุณตำรวจก็ยิงปืนช็อตไฟฟ้าใส่
อู้มืดเลยพี่
อุ้ยมืดแล้ว
ไม่ได้กินข้าวเช้า
ได้ออกกำลังกายไหมครับออกกำลังกาย
เอ้ย
ไม่อยากออกครับ
ไหมครับ
สวัสดีเจ้าแกะ
ตอนนี้ผมหนาวมากเลยคุณตำรวจ
เจ้าแกะ สวัสดี
คุณไปทำอะไรตรงนี้ครับ
มาดูเจ้าแกะน้อย
รีบไปที่ห้องครับไปที่ห้องก่อนครับ
เจ้าแกะน้อยเจ้าแกะน้อยไม่
นี่ตอนกลางคืนครับคุณครับ
เอา
อะไรของมันวะ
เฮ้ย คนมันปุย
หมามีหมาด้วย
สวัสดีเจ้าหมา สวัสด
รีบๆไปหน่อยคีรับ
เดี๋ยวโทรไปโคเนียมครับ
ใช่ครับ
คนเนี้ยคืออะไรครับ
คัดตัวว่า ตัวเข้มงวดถึงมาเลย
อืม
มันทำไม
รีบไปหน่อยสิครับ
อุ้ยคุณตำรวจ
เริ่มเข้มแล้ว
ผมไม่อยากเปิดเองอ่ะ
เฮ้ยคุณเข้าไปทำไมห้องนี้ครับคุณ
เอาผิดด้านเหรอผิดห้อง
ใช่ครับ มาห้องนี้ครับ
เฮ้คุณตำรวจตกใจไหมตกใจไหม
รีบมาครับ ตกใจมากเลยครับตกใจมาก เข้าไปครับ
เฮ้ยผมยังไม่เข้า
เข้าไปสิครับ
เปิดให้ผมดิ
คุณเข้าคุกผมคุณเข้าคุกผม
อ้าว ผิด
เข้าผิดคุกแล้วครับนี่ครับเข้าไปครับ
หนาวยังวะ
นอนดีกว่า
โอเคครับ
อะไร
โอ้
ขาด
คุณตำรวจขึ้นตื่น
ไอ้ชี้โดนมาได้ ไอ้มึงไอ้เดียวเขาอยาก
มาของไอ้ดิมเต็มตัวแล้ว